สบายดีพี่น้องสบายดีตอนเช้าๆมื้อนี้เต้ก็สิมาเกือเป็ดเกือไก่พี่น้องสิมาอัปเดตเป็ดไก่ให้เบิ่งพี่น้อง ตอนนี้ เช้าๆพี่น้อง จากมีหมอกหน่อยพี่น้อง อากาศดีๆตอนช่วงเช้า เป็ดไก่ครับพี่น้อง ออกมาแล้ว เป็ดก็เริ่มอันน่ะใหญ่พี่น้องได้หัวอาหารจากน้อง น้องชายเนี่ยพี่น้อง เฒ่าพานอัน เฒ่าพานผู้อันมาอยู่อัน อยู่ในอันฟาร์มหมูพี่น้องเอาอันเศษอาหารหัวอาหารมาให้ ปนกับหำ เป็ดหน้าแดงๆพี่น้อง เป็ดเริ่มใหญ่ตอนตะกี้น้อยๆพี่น้องบัดนี้คนเต็มเลย ไก่กะ ไก่กะไข่สองสองแม่ไก่ อันนี้ก็เป็นเศษอาหารพี่น้องเศษอาหารหมูมันเป็นหัวอาหารหมูพี่น้องมาปนกับห้ำ โอ้อันนี้ก็กวนขนาดพี่น้อง โอ้ อันนี้กระดอกพี่น้องตื่นมาเลยหูรถได้ ตัวนี้มันอดใจบ่ไหว ห้ำเขาก็ใกล้สิหมดเลย ห้ำเฮาปนกับหัวอาหาร หัวอาหารกับน้องก็เก็บมาให้เทื่อละครึ่งซอบครึ่งซอบ มันละโทรบอกว่าสิเอามาให้ว่า เฮาก็เอาหัวอาหาร แบบมัน หมูกินแล้วหมูสะแล้วเพิ่นปัดให้ปัดปัดเอาแต่ละมื้อโฮมให้โฮมให้ ขอบผมขอบใจน้องชายพี่น้อง เตาพาน ปักลุยเลยพี่น้อง พี่ขนาดพี่น้องบายเบิ่งเอิกแน่นๆบ่ได้กินอาหาร ออกมาเลย ตัวก็ซื้อมาตัวนี้ตัวผู้นี่ใหญ่ซื้อมาอัน จ้อยๆน้อยๆหนึ่งพี่น้องมันบ่มีมัน บ่ได้กินหำมันทำมาเล่งหำพี่น้องหัวอาหาร จับเบิ่งโอ้สิ้นเอิกบักใหญ่หนึ่ง มาแล้วนี่บินเข้ามาแล้วอดบ่ เต้ก็สิไปหาเป็ดมาอีกพี่น้องเฮามีอันหัวอาหารเลย อันนี้ก็หมีดำพี่น้อง หมีดำใหญ่ขนาดตัวนี้ คือเสือนี่คือหมีนี่ มาน้อยๆมายังน้อยอยู่พี่น้องครับโตใหญ่ มาเบิ่งด้านนี่พี่น้อง ปลาก็ฮู้เมื่อโลดบุบบับบุบบับโลดบ่ฮู้ว่าเฮาสิมาเกลือ เสียงเสียงไก่อั่นกินแล้วมันฮู้เมื่อโลด ว่าไงพี่น้อง มื้อนี้บ่อยากแห้งปานใด ปลาดุกกับปลาเข็ง ปลาดุกก็ใหญ่แล้วปลาดุกก็กิน สองสาม เทื่อแล้วปลาดุกก็ ด้านหน้าเราก็น้ำเขียวแห้งพี่น้อง จักหน่อยเต้ๆก็สิได้เปลี่ยนพี่น้อง ด้านหน้านี่ น้ำเขียวเลยปลาบ่เป็นหยังน้ำเขียวซื่อๆพี่น้อง อากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง โดนเลยเต้ๆบ่ได้อัปเดตให้เบิ่งพี่น้อง เบิ่งสวนของเรา ข่าก็มาปลูกพี่น้องข่าก็ กกข่ามะม่วงพี่น้อง ปลูกดังๆเลยก็ เป็นเพี้ยบ่พี่น้อง กกอัน กกไผ่กอไผ่เฮานี่ก็ หน่อไม้เฮา อันก็บักเผ็ดพี่น้องลองอันทิบเบิ่ง บางเทื่อมันติดบักเผ็ดอันน่ะบักเผ็ดเน่าบักเผ็ดแห้งในมันพี่น้อง เฮาลองอันน่ะเบาะเบิ่ง บางเทื่อมันติด บักเขียบพี่น้องติดงามขนาดบักเขียบนี่ก็ ลืมเลยผักอิหยังพี่น้องกินกับ กินกับอันลวกหมี่ลวกหยัง อันนี้ก็ ขี้หมิ่นพี่น้องแต่เสียบ เสียบเสียบมันก็ติดออกเองนี่พี่น้องอยู่ลุ่มก็แม่น หัวสิงไคเฮาก็บ่ได้ซื้อพี่น้อง เอาตัวนี้ตลอดเอาไปใช้เอาไว้อันกินพี่น้อง หมูมาคอก็ให้ปันหมู่ นี่แหละมีแต่แต่สิอนามัยด้านนี้พี่น้องด้านหลังนี่ ปนเช้าเลย อันนี้ก็มาแข้ง กินก็เทื่อหนึ่งสองเทื่อเลยพี่น้อง เหลืองัวเหลือแบ้แบ้ก็เข้ามาแต่ตอนช่วงหนึ่งก็ มาแข้ง บอนเฮาก็ แตกออกคักครับบอนเฮาพี่น้อง อยู่น้ำเสียพี่น้องบอนเฮาเนี่ย อันนี้ก็ดีพี่น้องเฮาปลูกมันก็ไว้ต้มให้เป็ดให้ไก่พี่น้องบอนก็คนกินแหน่ บอนมีผักบ้งนำพี่น้องผักบ้งก็บักงามหนึ่ง ก็มีกระโดนน้ำ ด้านหลังเฮาก็ เตรียมสิอนามัยพี่น้อง ฝนเซาแล้วก็สิอนามัย ยังอยากรกอยู่ช่วงนี้แต่ก็สิจักสิจักหน่อยก็สิเก็บ มื้อนี้ก็สิไปหาซื้อปูนพี่น้อง ปูน ปูนจักสอบหนึ่ง มาจิกตามรูนี่พี่น้องตามรูนี่ ว่านี่เสียงเขียดฮ้องพี่น้องแนมเข้าไป จักพี่สังเหลืองๆพี่น้องเต้ๆก็เอามาแหย่ มันเป็นอันแบบโค้งเข้าไปในในพี่น้อง เต้ๆอันเทแล้วพี่น้องแล้วฝนฝนมันสะดินออกมามันก็เป็นรูเข้าไป เฮาก็สิหาแนวอันน่ะมัดรูอัดหยังเมี้ยน จักสิแม่นหยังอยู่ในพี่น้องวานนี้กำลังเกลือเป็ดเกลือไก่แล้วก็มันฮ้องแอ๊กแอ๊กแอ๊กเสียงเขียดพี่น้อง แนมเข้าไปโตเหลืองๆพี่น้องแล้วก็มาแหย่แหย่กับมันก็ลุบเข้าไปทางในจักสิแม่นโตหยัง มื้อนี้ก็สิชวนบ่าวแพนลองเบิ่งพี่น้อง หาเอาไผ่ลองลนเข้าไปทางในบางเทื่อมันสัดออกมาทางนอกด้านนอก เป็ดไก่ก็กินอิ่มเรียบร้อยพี่น้อง ใหญ่แล้วเป็ดพี่น้อง ตอนนั้นยังน้อยๆอยู่บัดนี้ เตรียมแล้วเตรียมเป็นพ่อพันธุ์ ออกลูกต่ออีกพี่น้อง หน้าแดงๆพี่น้องมันได้กินหัวอาหาร บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศดีๆพี่น้อง เอาพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอลาไปก่อนพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีลาไปก่อนพี่น้อง